อ้าวผู้ใดเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อยายเอาเข่าก่อน กลุ่มเพื่อนยายนี่ล่ะ อ้าวผู้ใดเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อยายเอาเข่าก่อน จะทำบุญเขา สากเขาหยังเด้อมีความสุข ยายพามาเบิ่งอันนี้ล่ะต้นไม้ อ่าโพ ว้าย มีไผอยู่ไหม เลาะคุ้มได้เอาซอมอก็ได้เขาเจ้าเขาไปทงไปทาหมดได้จ้ะมื้อนี้เพิ่นไปย้ายเขา ฮะ <laughs> มาเบิ่งเขานี่แล้วนี่ลงสีก็อยู่นี่ละจ้า เห็ดขาวอยู่ ไปเก็บเห็ดขาวมาตะกุดบากจ้ะเมื่อวานนี่ ยาย หมู่ว่ามกหมอเด้อ ผู้ โอ้ยเนาะมื้อนี้ยังวันศีลซ้ำบ่ตกกับบ่แม่นล่ะเนาะจ้า ใส่ ขอบคุณหลายๆทักทายให้กำลังใจเนาะค่ะ ย่าก็สิกลับไปให้กำลังใจให้เด้อ อากาศจ้าแม่นอยู่ฝนสิตกจ้า โอ้ยผู้บ่อึดพันดอกลมมาแล้ว ลมฝน โอ้ยนี่โห ยายก็บ่ได้ เข้ากันเด้อบัดนี้ บาดหลายอีหลีผู้ ของอยู่ของกินยายลาวดอกไม้ก็หลาย ต้นอีหยังลาวนี่โห พูดน่ะเบิ่งขี้ฝ่าบุพุ่นบัดนี้ ฝนสิมาอีกเด้อค่ะมื้อนี้แหละ ทั้งขยะเปียกตัวนี้ เปิดเอาน้ำถิ่มดูเดี๋ยวน้ำขังยุงก็เกิด ให้มีความสุขกับการทำงานนะครับ โอ้เสียงลงสียาวเขามา วันพระเพิ่นต้องตกใส่วันศีลวันพระด้วยค่ะ พุ่นว่าสิมาเก็บผักเก็บหยังไปอัน มกหมอ นะคะ ยายมาถ่าเอาเข่ายายมาสีเข่า ฝนก็กำลังมืดมากแล้วค่ะว่ามีดอกแดด พอได้มา กินกับหน่องรวยๆผู้ ตักกะเตียอ้าตกลงปกเปกปก สวนกับอึดแตแนวกินดอกไม้ก็มี โอ้เพื่อจะนำสวนนี่แหละพ่อขายเวลาสวนดอกไม้ สวนผักสวนหยังนี่แหละ มีคุณแนวผลบักนาวหน่อยแล้วตัวนี้ เขาคนเด้อบัดนี้ บาดหลายอีหลีผู้ ของอยู่ของกินยายลาวดอกไม้ก็หลาย ผู้ โอ้ยเนาะมื้อนี้ยังวันศีลซ้ำบ่ตกกับบ่แม่นล่ะเนาะจ้า ใส่ ทั้งขยะเปียกตัวนี้ เปิดเอาน้ำถิ่มดูเดี๋ยวน้ำขังยุงก็เกิด หน้าบ้านพุ่นมืดฝนผู้จ้ะทางบันลาดด้วยนะคะนี่ทางบันลาดกับเสื้อด้วยสนี่โอ้ยกำลังมืดมาแล้วยายไปเอาเข่ากันเด้อจ้ะเด้อ ต้ม เลยบ่เข่าไปเลยเลยพามาส้มสวนดอกไม้เพิ่นก็น่าซ้ำได้เอาเข่าสารนั่น เอาเข่ามา ต้นอีหยังเล่านี่โอ้ พุ่นอะเบิ่งขี้ฝ่าบุพุ่นบัดนี้ ฝนสิมาอีกได้อค่ะมื้อนี้แหละ บุ้ยผู้เทือคือขึ้นเป็นคูบุนี่ สะบัวหน่อยอันนี้มีปลาด้วยนะคะมีปลา ตัวเล็ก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  ต้นอีหยังเล่านี่ พูดอะเบิ่งขี้ฝ่าบุพุ่นบัดนี้ ฝนสิมาอีกได้อค่ะมื้อนี้แหละ ดอกนี่รอลงสีแล้วเฮือนแม่ยายจุ๋มตะเมยนี่ล่ะ ออกซื้อโลดสิเป็นหยังผู้ละเราขยันแต่ผู้มีคุณแนว เฮ้ยผู้ใดอยาก ทำยายผุ่นผุ่นเด้อ ขอบคุณหลายๆเขามาส้มยาย ลงสีเฮือนพ่อใหญ่เริ่มนี่ล่ะ พ่อใหญ่ ทั้งขยะเปียกตัวนี้ เปิดเอาน้ำถิ่มดูเดี๋ยวน้ำขังยุงก็เกิดอสมประจำคุ้มก็คุ้มตัวบาทนี่ อยู่เฝ้าเฮือนเฝ้าซ่านเพิ่นตัวผลโอ้ย โอ้ย สวนนี่ล่ะพ่อขายเวลาสวนดอกไม้ สวนผักสวนหยังนี่ล่ะ มีคุณแนวผลบักนาวหน่อยแล้วตัวนี้ ลมมาแล้ว ลมฝน โอ้ยนี่โห ยายก็บ่ได้ ผลผล มืดผ้ามืดผลมาแล้ว เพิ่นบ่อยู่ดอกเพิ่นไปทงดอกนี้ สวนนี่ล่ะพ่อขายเวลาสวนดอกไม้ สวนผักสวนหยังนี่ล่ะ มีคุณแนวผลบักนาวหน่อยแล้วตัวนี้ เรามันเด้อนี่ยาย สงสัยเราไปอยู่ดอกเราไปยายขอสากไปหน้าบ่พวก พึ่งอีหยังนี่พึ่ง จ้าสวัสดีเด้อจ้าเด้อ มันเข่ากล้องบ่ได้ดอกจ้า ทำยายผุ่นผุ่นเด้อ ขอบคุณหลายๆเขามาส้มยาย ลุงสีเฮือนพ่อใหญ่เริ่มนี่ล่ะ พ่อใหญ่ พุ่นน่ะพามาเบิ่งเรา มีหยังต้นดอกไม้ดอกไหลแล้วก็สิเอามาปลูกใส่กระถาง สวนนี่ล่ะพ่อขายเวลาสวนดอกไม้ สวนผักสวนหยังนี่ล่ะ มีคุณแนวผลบักนาวหน่อยแล้วตัวนี้ เนี่ย ก็ได้มาไล่สดนี่ละจ้าโอ้ ขี้ฝ่าฝนกับบ่แม่นว่าสิบ่มีบ่มีดอกจ้าเด็ก อุ้ยผู้ใดมักดอกไม้ดอกไหลก็ มาหายายเด้อ ทักยายมาได้เด้อหลายอีหลีพันใหม่ อันใดอันใดมาติดต่อได้เลยนี่พู แล้วเพาะไว้พุ่นโอ้ยมีแต่อันงามๆสวย ลมมาแล้ว ลมฝน โอ้ยนี่พู ยายก็บ่ได้ เลาะประจำคุ้มแล้วนี่ คักขนาดยังบ่แล้วเด้นี่ คุ้มเพื่อนยายนี่ล่ะ อ้าวผู้ใดเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อยายเอาเข่าก่อน เอาหมูเอาไห้เมื่อวานนี่ ท่านฝนอยู่บ่น้อนี่ อ๋อ ฝุ่นมาตัดคอยอดผักขะแล้ว นะ เอาเข่ามาสีไว้นี่ ที่ลงสีในคุ้มนี่ล่ะจ้าถุงเดียวหนึ่งดอก จ้า พี่สาว ได้เห็ดขาวมาว่าท่านได้แกงสู้กินดอกว่าสิแกง เลาะประจำคุ้มแล้วนี่ คักขนาดยังบ่แล้วได้นี่ ใส่แล้วไปยายข้าวสากอยู่ตะบันน้องขาผู้ ลงสีผัดอยู่ในคุ้มใกล้ๆนี่ค่ะลงสีพญายเริ่มนี่ล่ะ พึ่งอีหยังนี่พึ่ง จ้าสวัสดีเด้อจ้าเด้อ มันเข่ากล้องบ่ได้ดอกจ้า โอ้โหมีแต่สวนดอกไม้เด้อจ้าแต่ว่าสวนแนวกินเราก็อยู่ทางหลังพุ่นเด้อ เราก็ปลูกคูแนวเด้ผู้ เออ ปังปังสุกคนเด้อจ้า งามอยู่ลีตัว หน้าบ้านเรา ลมมาแล้ว ลมฝน โอ้ยนี่โห ยายก็บ่ได้ ให้บ่ได้ โอ้ โห มาเบิ่งมาเบิ่งน้ำกันโอ้ตกแต่เช้าบ่จ้าแต่ว่าเลี้ยวไปมันมืดมืดได้เอื้อย ตรงนี้แหละ สวัสดีเด้อ ปังปัง ไอ้ยอดวิว ตรงนี้แหละ สวัสดีเด้อ ปังปัง ไอ้ยอดวิว โอ้ยสะอ่อนเนาะจ้า ยายเห็ดคือเพิ่นบ่ได้ดอกบ่แม่นของยายดอกค่ะ บ่ได้ได้ย่าน มันดูแลเพิ่น จ้า พี่สาว ได้เห็ดขาวมาว่าท่านได้แกงสู้กินดอกว่าสิแกง ตัวเรามักดอกไม้ แล้วมักดอกไม้ แล้วก็สิเอามาไว้ห้อยประดับอยู่นี่ล่ะนี่อสมประจำคุ้มก็คุ้มตัวบาทนี่ อยู่เฝ้าเฮือนเฝ้าซ่านเพิ่นตัวผลโอ้ย โอ้ย มืดฟ้ามืดฝน สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาใหม่นะจ้ายายพามาส้มสวนเนี่ย จ้าสวัสดีเด้อค่ะคุณสุพรรษาตาต้อง ยาย พันดอกนี่รอลงสีเหรอเพื่อนไม่ยายจุ๋มตะเมยนี่ล่ะ ออกซื้อโหลดสิเป็นหยังผู้ละเราขยันแต่ผู้มีคุณแนว เฮ้ยผู้ใดอยาก ดอกไม้นั่นไม้ไม้ดอกไม้ประดับแม่จ้า ผู้ ลมกำลังมา บอกแล้วพวก ยายพาเขาไปล้างบ้านอันนี้นาบ้านเพื่อนได้เจอนี่พวก งามเลย สวัสดีวันพระจ้า สา